สวัสดีจ้า อันนี้เดี๋ยวสามาถ่ายให้เพื่อนๆดูที่สเปน มันเป็นตอนกลางคืนเห็นไหมคะ มันก็เหมือนที่เมืองไทย แต่ไม่มีคน มันก็เห็นปะ ปิดเยอะ แล้วก็ช่วงกลางคืนเห็นร้านไหม ไม่มีคนเลย มีก็ไม่กี่คนนะคะ ที่คนก็เดินไปมา จะถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไง มันมีเสียงเพลงอยู่ มันจะมีบาร์อยู่ข้างในนิดนึง ร้านอาหาร แต่ก็ต้องปิดเสียงเนาะ ว่าเรามาพูดให้อีก ก็มีที่ แต่กลางวันก็ดูสวยอยู่นะคะ นี่เป็นกลางคืนว่าเงียบแบบไหน ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆดูช่วงกลางคืน ที่ช่วงวิกฤตนี่นะคะ เห็นไหม อันนั้นก็จะเป็นร้านอาหารของเขาเนาะ ไม่มีคนนั่งเลย แล้วก็ข้างใน <coughs> มีอยู่ไม่กี่คนที่เดินตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวสาก็จะออกไป กลับไปทางรถละ เพราะมันไม่มีคนเลย อันนี้เป็นกลางคืนเงียบ มีไม่ถึง 10 คนมั้งนะ ที่เพิ่งเดินเข้ามา เขาก็ นี่สาเดินไปมีอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวสาจะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าที่เป็นโรงแรมนะ เหมือนเป็นตึกร้างเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ว่าเป็นยังไง